สวัสดีค่ะ เตรียมพร้อมกันแล้ววันปีใหม่นะคะ ต้มยำปลา <laughs> โอ้ทำไมไม่ใส่ต่างหาก เนาะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ <laughs> อันนี้ก็เลยคีบมาด้วยเนาะนี่ก็คีบอันนี้ก็คีบคีบ นั่นสั่งแล้วนะ <laughs> ขอโทษนะวันนี้สั่งละอะไรคีบเลยค่ะ หนึ่งสองสาม เออ กับข้าวเยอะนะคะวันปีใหม่ ยายๆมากันเยอะแยะเลย โอ้หอมชะอม เดี๋ยว เดี๋ยวช้อนด้วย <laughs> สั่งสั่ง
อ่ากระแบะให้ค่อยแน่เอ้ย เมื่อเช้า
นั่นไงเตรียมไว้แล้วอยากใส่ไปไหนใส่เลย จานข้างบนก็เอาได้เด้อพอกันอยู่ โอ้โห สมพรไม่ลงมาสักทีใส่ชุดงามนี่เอง
สวยเด้เฮ้ย
หนูกลัวไม่ทัน <laughs> ไม่ได้อะไรเลยเจ็ดโมงสี่สิบวิ่งมา ล้างหน้าก็พอแล้วสวยละ
วางตรงไหนดี ลาบนกลูกชายไม่ได้ดีนะมันจงให้ถุงมือไม่นั้นก็ไม่ทันและได้ซื้อ
โอ้โอ้ ข้าแต่สวยอยู่ หนู ลาบนกนะคะลาบนก มีแต่สัตว์มีแต่ของป่าโอ้ไม่ใช่มันจะตกแล้วนี่มินโพด เอาเข้าอีกก่อนนะ อันนี้ทอดปลาแดก มุมนี้เด้อเดี๋ยวไม่ถึงกัน เสร็จแล้วยัง
มันตื่นมีไปซื้อบ้านเดี๋ยวพี่ไป
เออได้เวลาแล้ว อ่าโต๊ะเราพอเต็ม
ตีแล้วนะ
เอาเลย แปดโมงครึ่งแล้วสมควรแล้วล่ะ อุ้ยเบาๆโอ้โห
มันมื่นมันมื่น
ดังดิเจ้าเอาแรงจนทุ่มตัว
นู่นแถวหน้านู่น แถวหน้านี่ทำไมมัน
นั่งนั่งนั่งเลย
อาบน้ำแล้วก็กลับแล้วก็ เพลงต่างหูก่อน
เขาถามแรกกันนะ
พี่มะนางพี่
เขาถามแรกกันนะ
นั่งข้างหน้าเลย
เพิ่นไปเยอะอ้อแถวหน้าบ่นี้ว่างมองไหนนั่งตรงนั้นเลยนะ
เดี๋ยวหน้า
รับลาย
ข้างหน้านะ
เออ ถ้าไปปฏิบัติธรรมนะใครไม่นั่งข้างหน้านะเดี๋ยวแจกของไม่ได้นะหมดก่อน บางคนไม่ได้นั่งข้างหน้าได้ล่ะ
เดี๋ยวแจกซองกรุงเทพก่อน
แบบแบบพระถามไม่มีอาจจะตอบเอาเราไม่รู้เราก็ตอบตามตรง
ทำบุญซ่อมแซมสะพานวัดภูหลวง ไม่เดี๋ยวหนูเอาซองไปให้หนูทำผ้าป่าเดือนมีนา กลับวันไหน
ไอ้กลับมืออื่นครับอันนั้นกลับที่สี่ โมง
คุณมาไวเมื่อไว
กลับก่อน มาก่อนกลับก่อน
มาแต่หง
มาตั้งยี่สิบห้า
บ่เห็นหน้าเห็นหนวดเลยคอกับพวงของข่อยอยู่
อ๋อเขาก็อยู่เหือนเขาเลยเห็นหน้าเห็นโหด
คนเยอะค่ะวันปีใหม่ คนกรุงเทพนะนี่คนกรุงเทพอันนี้นะคนกรุงเทพ อันนั้นก็คนกรุงเทพ มุมนี้ก็คนกรุงเทพ <laughs> คนกรุงเทพมาเยอะอยู่ลูกหลานบ้านกกอกเรา
นั่นผมหยองนะจองเลย
หัวยองนี่ก็กรุงเทพนะ
ผมอยู่ดีๆมันไปทำให้ฟูนะ
<laughs> ยังลงมาไม่ครบ ค่ะ
อันนี้คน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ้านกกอกคนเยอะ
ขันห้าน่ะ มือใครไม่แต่ง
ห่วย
หนึ่งสอง
ใหญ่ๆกัน เมื่อวานคนไม่ค่อยเยอะวันนี้วันปีใหม่คนลงมาวัดเยอะสาธุบุญนะคะ เดี๋ยวมารอรับพรกันนะคะแม่
ไหว้พระแล้ว
ขึ้น
ก็ทำบุญ
อืม นั่นแหละ ประกาศเป็นผู้นำแล้ว <laughs> ชาวบ้านเรานะคะเยอะอันนี้บ้านเราล้วนๆนะคะไม่มีแขกทางอื่นมานะ ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลย เมียสกาเลนะ ทังพุทธังอภิ ปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมสังฆังอภิปูชยามะ โอ้โหยายโมงว่ะ อันนี้ของเจ้า เออ นึกว่าของใคร รดน้ำมนต์ด้วย สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาน
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ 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 ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิกังหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ไปเคนบ้านไหมฮะนะองค์ละองค์เลยสามคนนะปะ ครบคนไหม ไปก่อนได้ก่อน ครบแล้วก็ถอยมาลูก อืม
นี่ก็ไปถวายซองถวายไปเลยถวายเลยบ่
ถวายเลยแล้ว
เติ้น
ตั้มไปถวายเลยลูกถวายซองนะ
ถวายเอาเป๊ะซื้อบาทเป๊ะซื้อบาทเลยเด้อ
เออไปเลย สาธุด้วยนะไทยกรุงเทพไป
ไปเพิ่นพระอาจารย์ลงมาบ่
เดี๋ยวเร็วพระจะตักกับข้าวแล้ว ค่ะเดี๋ยวรอรับพรกันนะคะ น้องเติ้ลลูกไม่เติ้ลนะลูกนากระแตลูกคนโตแต่ไอ้ตั้มหนูยังไม่เห็นเลยหนูคิดว่าไอ้นี่เป็นตาตั้ม
มันโตแล้วได้มันเลิกเล่า ก่อนน้อยๆผมไม่ฟูก็ไปทำฟูก่อนวะ
ลูกชายแม่เติ้ล กวดน้ำกันนะคะแม่ เก้าโมงพอดีเลย
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะภิวันทนาสิเรสเนจังวุฒาปจายโน ตา โร ธัมมา วาทันติอายุวันโน สุขัง ภา รัง อายุตัวมรตุติโร วันตุปฏิมาณสุขังตาตาตาเมตาวิ สุขังสุโขอธิกาจติย โย ทัสสวะ กรังวันนังสุขัญญปฏิภาณตุติกายุยสวะโหติย สย ทุกขปัจจติ เต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา ภาเวนัสทาสุทิ ภาวันตุเตอิมินาปุญญากรรมินาอิมินาปุริเสนาจาจิปะหังสุราเปเจวตันุปาทานาเยทานาเยสันตาเนหินาคาม นิพพานาโตมาวังนาสันตุสัพพทาเยวายาตาจโตภเวภเวอุชุจิตังสัน สันเลโคปริยังอินามานาราคันโตโลกาสังกาตุญจาปริเยสุเมอุปาติ นาโทธัมโมนาโทวาโรตาโมนาโทปัจเจกาพุทโธจะสังโฆนาโทตาโรมามันเต นุภาเวนะมาโรกาสังระหันตุมัน ยะตาปัจจยังภวัตมาธาตุมัตเวเวตัง ยาทิตังปินดาปาโตตาตุปะปุญญาโกเจ้าคโร ธาตุมัตถโกริสโตเรโยสุญโญ สัมโภปนายังปินดาปาโตอาจิโกจาริโย เอกังโพธิกายังปัตตวาติวิยาจิโกจาริโยจายติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน สาธุ สาธุค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะแม่